สวัสดีนะครับ เอฟ ซี เนาะมีแต่พวกผีบ้าทั้งหมดนะครับ <laughs> มันจะไปร้องเรียนอะไรพี่น้องนะครับ อืม กูก็งงกับมึงแล้ว อืม มึงจะไปที่ไหนอีก อืม นะครับ พี่น้อง เงึดกับมันได้มักนี่ โอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ย อืม เพื่ออะไรพี่น้องพูดเพื่อเอาคอนเทนต์หาคอนเทนต์เอามาพูดนะครับ พี่น้องใครจะไปเชื่อหัวมึงตอนนี้ไม่มีใครเชื่อแล้วนะครับ พี่น้องทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่างนะครับ ปีใหม่ไทยช่างตั้มครับผมพี่ออย <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับ เอฟ ซี เนาะ <coughs> ที่เข้ามารับชมรับฟังโอ้กล้องกับมัวบ่พี่น้องนะครับขออนุญาตเช็ดสักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมเบิ่งเบิ่ง อืม มัวเนาะพี่น้อง ติดด่านดูจ้านะครับสวัสดีครับนี่แหละพี่น้อง อย่าเที่ยวไปดูถูกคนอื่นนะครับอย่าไปพูดอย่าไปใส่ร้ายอย่าไปใส่ความเขานะครับพี่น้อง เอ่อกูก็คนมึงก็คนเอ่อมึงก็กินข้าวเหมือนกัน เออ มันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอ อืมมึงเป็นอะไรมากหรือเปล่า ใช่ไหมพี่น้องมันเป็นอะไรมากหรือเปล่า อืม ก็งงกับคนพวกนี้นะพี่น้อง อืม อีจันไรนะก็ตัวดีพี่น้อง <laughs> กูจะฝ่ามือตบปากจากบาทเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม คุณจารุเนตรนะครับสวัสดีครับอืมสวัสดีทุกๆท่านนะครับทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามาทักทายกันในวันนี้นะครับพี่น้อง อืม เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะพี่น้องมันดึกมันค่ำเนาะพี่น้องเนาะก็ไปหาลุงเนาะทำคลิปทำอะไรเนาะไป สักการะองค์ปู่นะพี่น้องเนาะ รดน้ำดำหัวนะครับพี่น้องเนาะ อืม เรื่องมันเศร้ามันไม่ มันกินยา ไม่เขย่าขวดโอ้ เขย่าหรือไม่เขย่านะครับมันเลวตามสันดานเก่านะครับเพราะเขาเป็นคนเยี่ยงนี้นะครับพี่น้อง เออจะเขย่าหรือไม่เขย่าก็แล้วแต่นะครับอืมมันโล่ง มันต้องระงับด้วยเท้านะครับพี่น้อง อืม เขย่าหรือไม่เขย่าก็มันเป็นคนแบบนี้นะครับ <laughs> อืมมันต้องระงับด้วยเท้านะครับเวรย่อมระงับด้วยเท้านะครับพี่น้อง <laughs> เออไม่ใช่ระงับด้วยการไม่จองเวรมันต้องระงับด้วยเท้านะครับพี่น้องมันต้องระงับด้วยสันแข้ง <laughs> อืม มันถึงจะอ่า ซาซาหน่อยนะครับพี่น้องอืมมันยังไม่โดนนะครับพี่น้องอืม เราไม่นานหรอกพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อืม คุณธนสิทธิ์นะครับ คุณมะลินะครับ คุณยุพินนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ไม่ได้ทักทายก็ขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยด้วยภาษาอังกฤษนี่ก็มืดตึ๊บนะครับย่านอ่านพิษนะครับ คุณ ธัญลักษณ์รัตน์เนาะคุณเกียรตินะครับ สวัสดีครับพี่ณรงค์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาทักทายนะเข้า กันนะครับ ในวันนี้เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ไปเที่ยวด้วยนะครับ พาโพะไปด้วยนะครับ มีเจ้าคุณมาริโอนะครับ พี่แดงพระโซนะครับก็มีพี่สาวของพอลี่คุณตะวันไปด้วยนะครับ พี่น้อง ไปสักการะนะครับ องค์ปู่นะครับ ปาริจิตนะครับ พี่น้องเนาะ เพราะ ด้วยแรงศรัทธาของเรานะครับ พี่น้องเรามีอยู่มีกินนะครับ ก็เพราะองค์ปู่ปาริจิตนี่แหละพี่น้อง ใครไม่เชื่อก็อย่ามาลบหลู่นะครับ มึงไม่เชื่อมึงก็อย่ามาลบหลู่ มึงไม่เชื่อมึงก็อย่ามาลบหลู่อย่ามาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็บอกว่างูผีงูเขียวบ้างโอ้ยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวก็โดนนะครับ พี่น้อง อืมเดี๋ยวก็โดนนะครับอืมสิ่งที่มองไม่เห็นนี่พี่น้อง อืมสิ่งที่มองไม่เห็นนี่ เดี๋ยวมึงก็โดนนะครับอืม ให้มันพูดไปนะครับอืม มันไม่มีอะไรที่จะพูดนะพี่น้องถ้าไม่มีคอนเทนต์อันนี้พูดมันก็ไม่มีอะไรเด็กพี่น้องนะทำมาหากินนะครับ อืม ถือว่าทำทานมันไปบ้างนะครับ พี่น้องเนาะอืม คนเราเนาะพี่น้อง ถ้าไม่มีมารมันก็อ่าอะไรก็ไม่เกิดเนาะพี่น้องเนาะอืม ไม่บรรลุนะครับ พี่น้อง ถึงขั้นโสดาบันนะครับ พี่น้อง อืม มันต้องมีมารนะครับ มาผจญบ้างนะครับ พี่น้อง อืม ขนาดพระพุทธเจ้านะครับ ถึงอาจจะตรัสรู้ได้ก็มีมารมาผจญนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ พี่น้อง เอ่อมา ทดสอบนะครับ พี่น้อง อืม กว่าจะผ่านมาได้นะครับ พี่น้องเนาะอันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันต้องมีมารตลอดนั่นแหละพี่น้อง ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ พี่น้อง ถึงจะประสบผลสำเร็จได้นะครับ พี่น้อง อืม สวัสดียามเที่ยงแอตตัมนะครับ สวัสดีครับหนุ่มทุ่งสว่างนะครับ คุณรัตดาคุณอุเทนนะครับ สวัสดีครับ ก็ ขออวยพรนะครับ พี่น้องให้ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อนะครับกับปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้เล่นกัน อย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ กับครอบครัวนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอขอให้ สมกับคำมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนะครับ พี่น้องเนาะร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ พี่น้องทุกคนเด้อนะครับ ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับ พี่น้องร่ำรวยเงินทองนะครับ พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ เข้ามาทักทายกันเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ พี่น้องแม่นแล้วช่างตั้มเพิ่นว่าแม่นดีๆนะพี่น้อง ปล่อยให้มันพูดไปนะครับ พี่น้องมันไม่มีอะไรที่จะพูดแล้ว อืมเที่ยวแต่ไปดูถูกคนนั้นคนนี้นะครับ พี่น้องมึงไม่ดูหนังหน้ามึงเลยอืมหัด หัดอัน อ่า ตักน้ำไปใส่กะโหลก แล้วค่อยชะโงกออกไปดูเงาบ้าง แล้วก็หมั่นทบทวนคืนวันเก่าๆ จะได้ไม่หลงเงาพี่น้อง อืม นะครับ พี่น้อง มันก็มีไม่กี่ตัวหรอกพี่น้องเนาะอืม ที่เอาเขามาเป็นคอนเทนต์นะพี่น้องเนาะ ถ้าไม่ อียันแต่มันก็ออกมาพูดอยู่แล้วนะครับ พี่น้องเนาะอืมถ้าไม่พูดเรื่องของลุงของป้า มันก็ไม่ไม่ได้เงินมันว่ะเอออีเวนเอ้ยว่ะ อืม ถ้าไม่มาพูดเรื่องของเขามันก็ไม่มีเงินไม่มีแดกไม่มีกินเออว่าตรงๆว่าถึงซึ่งนี่แหละ อืม อีหลีนะครับ คนพวกนี้นะครับ ไม่ทำเวียกทำงานทำการอะไรหรอกพี่น้อง รอแต่จอบแต่ชมเขาอยู่นั่นแหละ รอเอาเขามาพูด เอาเขามาเป็นประเด็นจะทำอะไรมึงก็พูด เดี๋ยวเรื่องส่วนตัวมึงทำไมมึงไม่พูด ทำไมไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาพูดบ้างเป็นยังไง เออดีๆนะครับ พี่น้อง